สวัสดีครับพบกับอาร์มและพลอยเหมือนเดิมนะครับที่ช่อง
สวัสดีค่ะ โพนิกค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโซลาร์เซลล์ในระบบ Hybrid นะครับ
อืม
โซลาร์เซลล์ในระบบไฮบริดนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ระบบการทำงานเป็นยังไงมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง
อืม
และใครเหมาะสมที่จะใช้อุปกรณ์ไฮบริดนี้ครับผม
ใช่ค่ะ อย่างแรกนะคะเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ไฮบริดก่อน ในระบบไฮบริดเนี่ยก็คือเป็นระบบที่มีการเพิ่มแบตเตอรี่เข้ามา ก็เหมือนเป็นระบบ on grid นะคะ แต่ว่า ใช้อินเวอร์เตอร์ที่แตกต่างจากอินเวอร์เตอร์ทั่วไปก็คือจะมีระบบที่เป็นอินเวอร์เตอร์ที่มีการต่อแบตเตอรี่เข้ามา แล้วก็การต่อ backup อีกทีหนึ่งค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะคะว่าหลักการทำงานของมันทำยังไง โดยหลักการทำงานของมันนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าโซลาร์เซลล์ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้เราจะไม่พูดถึงละ เราจะมาพูดถึงอินเวอร์เตอร์กับแบตเตอรี่ ทีนี้ก็คือโซลาร์เซลล์ผลิตพลังงานมาได้ เอาไปใช้กับโหลดได้ปกติค่ะ ทีนี้ก็มันจะเหลือไฟบางส่วนที่อาจจะเอามาชาร์จลงแบตเตอรี่ ซึ่งในกรณีนี้ชาร์จแล้ว แบตเตอรี่จะไปใช้ได้ในตอนไหนก็คือแบตเตอรี่จะเป็นตัวกักเก็บพลังงานที่สามารถเอาไปใช้ได้ในตอนกลางคืนได้ค่ะ มองภาพง่ายๆนะคะ สมมุติว่าโซลาร์เซลล์ผลิตมา 10 ทีนี้อาจจะไปใช้กับโหลด 7 ไปแล้ว ทีนี้จะเหลืออีก 3 เนี้ยก็คือจะเอามาใช้ชาร์จลงแบตเตอรี่เพื่อเอาไปใช้ในตอนกลางคืนได้ค่ะ
อืม อืม
หลักๆก็คือระบบไฮบริดเนี้ยสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน โดยกลางวันเป็นโซล่าค่ะ ส่วนกลางคืนจะใช้เป็นแบตเตอรี่แทนค่ะ
อ่า
อันนี้หลักๆของระบบไฮบริดนะคะ มองภาพง่าย
ก็เหมือนใช้ไฟที่เหลือลงมาชาร์จแบต และเอาไปใช้ในเวลาตอนค่ำ
ๆ ใช่ค่ะ
และในข้อดีของระบบไฮบริดนี้นะครับอย่างที่น้องพลอยบอกเลยครับผม ใช้ไฟได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วเพิ่มเติมอีกนะคะ ทีนี้ในตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยค่ะ มันจะมีช่อง backup ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า
อืม
backup หมายถึงอะไร backup หมายถึงอุปกรณ์ที่เป็นการต่อจากแบตเตอรี่ก็ได้ค่ะ ก็คือมันสามารถใช้ในช่วงที่ไฟการไฟฟ้าดับ ก็สามารถเอาไฟจากแบตเตอรี่มาใช้แทนได้ มันจะเป็นว่า ตอนกลางคืนถ้าไฟไม่ดับใช่ไหมคะ ก็เป็นไฟแบตเตอรี่ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่าไฟดับล่ะ ไฟดับตอนกลางวัน
อืม
ทำยังไง ก็เอาไฟจากแบตเตอรี่นั่นแหละค่ะมาใช้ ซึ่งมันจะผ่านช่อง
อืม
backup นั่นเอง
ใช่ครับข้อดีที่ผมบอกไปก็คือกลางคืนเราใช้ไฟได้และสองในเวลาไฟดับเราเอามาใช้ได้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมแต่ข้อเสียนะครับก็จะมีการต้นทุนหรือการที่เสียเงินลงทุนกับแบตเตอรี่
ใช่ค่ะ เพราะว่าแบตเตอรี่นะคะ
ครับผม
เอ่ม ช่วงนี้ก็คือแบตเตอรี่ก็เราก็รู้กันอยู่ว่าแบตเตอรี่มันจะมีราคาที่สูง
ใช่
อายุการใช้งานต่ำค่ะก็ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่สำหรับระบบไฮบริดนี้
ใช่ครับก็อาจจะมีค่าลงทุนหรือไม่ก็ support แบตอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม และใครที่เหมาะสมที่จะใช้ระบบไฮบริดนี้บ้าง
คนที่เหมาะสมหรือสถานที่ที่เหมาะสมนะคะก็อาจจะ พอยกตัวอย่างว่าเป็นโรงงานก็ได้ค่ะ
อืม
โรงงานที่มีการทำงานตลอด 24 ชั่วโมงก็
อืม
อาจจะติดโซล่าเยอะหน่อยติดแบตเยอะหน่อยก็สามารถช่วยลดค่าไฟตรงนี้ได้ค่ะแต่ว่ามันก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็ต้องมีการลงทุนนิดนึง่
ใช ครับผมก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าในระบบไฮบริดเนี่ยมีการลงทุนที่สูงหน่อย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จากที่เราพูดถึงระบบตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะคะก็คือตั้งแต่ off grid on grid แล้วก็ไฮบริดมาเนี่ยค่ะก็คือมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันแล้วแต่ว่าใครจะสนใจ
ใช่และ
ระบบโซล่าแบบไหนเหมาะกับงานแบบไหนอันนี้แล้วแต่ผู้คนจะเลือกเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับก็ให้ทุกคนไปเลือกใช้ตามที่ตัวเองคิดว่ามันเหมาะสมกับเราอ่า
ใช่
โอเคครับ
โอเคค่ะ
งั้นอาร์มกับพลอยก็จะมาให้ความรู้
ความรู้เรื่องระบบไฮบริดไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมอาร์มกับพลอยลาไปก่อนครับโพนิกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย